สบายดีตอนเช้า สบายดีเมิดทุกคน มื้อนี้นะ บ้านข้อยอั่นมีการผ่าปลาได้ทุกคน ผ่าปลาหนองกุดตับเต่า แต่ละปีหาคันมีงานบุญนะสิผ่าปลา แต่ปีนี้นะเขาเจ้าสิเฮ็ดอันนั้น เขาเจ้าสิเฮ็ดอันบุญกองข้าวทุกคน ก็เลยว่าสิผ่าปลา บุญกองข้าวเขาเขาเฮ็ดมื้อเจ็ดค่ำ มื้อนี้นะหกค่ำก็เลยว่าไปผ่าปลากุดตับเต่า ตอนนี้ก็กำลังย่างไปทุกคน ไปแต่เช้าเนี่ยเพราะว่าย่ามมีบ่อนนั้นจุ่มจะลุง ตอนนี้ก็คือสิฮอดโขแล้วทุกคนแต่ว่าน้องหาทันได้ฮอดดอก ต้องย่างไปไต่โคน ตัวนี้ข้ามไปพร้อม นี่แหละทุ่งไร่ทุ่งนายามเช้าทุกคน อันนี้เป็นทุ่งนาตีนบ้านทุกคนเลย อันนี้ก็ห้วย เอิ้นว่าห้วยละหั่ง มันอยู่ในนี่แหละ ย่างพร้อมถ่ายพร้อมกล้องมันก็อยากสั่นๆเนี่ยทุกคนขอโทษขออภัยเด้อนี่ฮอดโขแล้วทุกคน นี่แหละห้วยละหั่ง อันนี้ก็โขเนาะทุกคนบ่มีเบื้องจับเลยอึดไปว้ายโขข้ามโขกันทุกคนเลย ไปบ่ได้เพราะว่ามันเบะหลายโพดยันตกโข ตอนนี้ก็ข้ามโขมาแล้วทุกคน อยู่ทางพู้นข้อยเห็นนั่นจะลุ่งขาวๆพอแล้วทุกคนเลย ทุ่งนายามเช้า อยากมืดๆแน่มันเตาะตะเวนผู้กำลังกางจะลุ่งกำลังเหี่ยว ตอนนี้ก็คือสิฮอดหนองปลาแล้วเนาะทุกคน ย่างหลายเริ่มหลายคนแล้วแหละจะลุง แต่ว่าแห่นะยังบ่หลายปานเลย ผู้ย่อแล้วก็มีจะลุงนะ ก็ฮอดแล้วเนาะทุกคนเบิ่งอันนี้ทางเตอทางถึงอยู่ทางพู้นจะลุงเขามาตึกก่อนแล้วทุกคนเลย ตอนนี้ก็กำลังตึกท่าแห่เขาเนาะทุกคนโอ้ คนกำลังเริ่มมาหลายเนาะ ผู้ได้แล้วก็มี ผู้ยังบ่ทันได้ก็มี ตอนนี้เราก็จุ่มไว้แล้วเนาะตัวนี้ แต่ว่ายังบ่ทันลงย่อ ทางลุ่มน่ะจังว่ามันมีเป็นตาได้บ่ ทางทางเทิงนะ ทางเทิงน่ะเป็นตาได้อยู่บ่ โอ้ ฮะ
ได้มาหอมได้ไอ้ใส่ ไอ้ใส่ใส่
ตอนนี้ก็ จูตึกแหเขาก็สิมาหลายแล้วเนาะทุกคน กำลังย่างมาก็มี นั่งท่าอยู่คัน นั่งท่าอยู่เถียงเนาะ ยังบ่ทันเอิกลง พ่อบ้านยังบ่ทันมา มีแต่จะลงนี่ล่ะตึกท่าทุกคน มันหนาวแรงทุกคนเลย ประมาณ สิบเก้าองศา ยี่สิบองศานี่แหละ ทางเหนือพู้นน่ะเขาเจ้าได้บ่ มันปลามันยัง มันยังงอม มันยังบ่แล่นทุกคนเลย ถ้าเบิ่งบัดตอนเขาเอาแหลงพู้นแหละ น่าจะดองอยู่ คนกำลังเริ่มมาแล้ว
ได้ไปสองบาทนี่ก็ชัดหนาวแล้วจึกจึกแล้วนี่
ไม่ไรก็ได้ดอกนี่
กำลังลงทุกคนตอนนี้ แหกำลังลง <laughs> ตอนนี้ก็พากันลงหมดแล้วเนาะทุกคน บางคนก็ได้ปลาคอใหญ่แล้วบางคนบ่ได้ปลาจักโตเลย เพิ่นได้แล้วทุกคน โอ้ หลอดออกเลย บ่ได้ซ้ำ <laughs> จะลุงหาดบ่ได้ซ้ำ มีถือจักโตเลยทุกคนเลย ตอนนี้ก็ตึกโดนเติบแล้วเนาะทุกคน บางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้ อันนี้คือปลาข้อยเองเนาะ ทะเลนแทนแท้ <laughs> โอ้ย สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้มันคือบ่คือกันเลยเนาะ นี่สิ่งที่ได้สิ่งที่คิดไว้นะ ก็บ่มีไผได้หลายดอกทุกคน เว้าปลามันสิหลายบ่แล้วมันก็บ่มีซ้ำ ไผก็บ่ได้ปานใด คันคือแต่เก่าเรามีแต่คนได้บักหลายหลาย ตึกจะลุ่งก็น่าสิได้กว่านี้ อันนี้ได้แต่สองสามตัวนี่แหละ <sighs> มันเฮาน่ะมีได้ ได้เลยเด้อตัวเยอะบ่ เออ กำมาปลาเยอะเนาะเพิ่นนะ เฮาบ่ได้ปลาแล้วก็ขึ้นมาแล้วย่างเลาะแล้วบัดนี้นะ เบิ่งกันโอ้พี่เลิกเนาะพี่เลิกพูนเอาปลามาส่งนี่นะ
โอ้ย ป่าเห็นของนะ
<laughs> ได้บ่ต้นกล้า สิเลอใหญ่ป่านะ ปลาโต ปลาโต
โพะหันนี้ได้นะ
อีโพได้บ่ จะว่าเพิ่นหมาน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วเนาะ เกมโตมาแต่เช้าๆเนาะกินข้าวสองสามค่ำกินพร้อมสิแลนพร้อมคิดว่ามันสิได้บัดมาแล้วมันบ่ได้ทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นเลยกำลังย่างมือแต่ว่ามาแวะเบิ่งอันน้องเขาเจ้าวัด เบิ่งตึกจิลุงว่ะ ตอนนี้ก็กำลังย่างมือแล้วเด้ถ้าเบิ่งอันอายมา น้องชายก็บ่ได้ เบิ่งถ้าเบิ่งอายมาว่ามันสิได้บ่ถ้าเยี่ยมคองมันก่อน